สวัสดีครับผมวนัทบริษัทไอยรานะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาชมชุดครัวนะครับซึ่งเป็นครัวตัวยูนะครับขนาด สี่คูณสี่คูณสี่ เมตรเลยทีเดียวนะครับซึ่งอยู่ใจกลางทองหล่อนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับว่าเป็นครัวยังไงนะครับซึ่งตรงนี้บอกได้เลยว่าเป็นครัวใหญ่แล้วก็ราคาไม่ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับเป็นครัวสีขาวล้วนนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปชมกันนะครับเดี๋ยวเรามาชมการติดตั้งนะครับของช่างประจำบริษัทนะครับคือช่างไทยก่อนนะครับ
ครับอ่าตอนนี้เราก็ได้วางโครงตู้ยืนแล้วก็ตู้ล่างเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะวางท็อปหินนะครับ เดี๋ยวค่อยมาชมกันครับ
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ช่างได้ทำการติดตั้งแล้วนะครับก็ช่างเราก็จะมีความประณีตนะครับในการติดตั้งนะครับสำหรับครัวตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับชุดนี้ก็ยาวฝั่งนี้นะครับสี่เมตรนะครับฝั่งหลังก็เป็นตู้สูงนะครับยาวสี่เมตรแล้วก็มีเป็นส่วนเคาน์เตอร์นะครับยาวสี่เมตรนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าฟังก์ชันแต่ละอย่างมีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากนะครับตรงนี้ก็เป็นตู้นะครับบานเปิดนะครับบานคู่นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบานเปิดเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นบานเดี่ยวนะครับ อันนี้ก็เป็นอ่างนะครับเป็นอ่างที่เป็นสองหลุมนะครับ นี่นะครับก็ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะฮะซึ่งช่างเราเนี่ยได้ติดตั้งระบบน้ำระบบไฟไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับส่วน top นี่เป็น top หินเทียมนะครับนี่ฮะนี่ก็จะเป็น รางลิ้นชักนะครับเป็นระบบ soft close นะครับมีอีกเรื่องนึงนะครับตรงนี้ก็เป็นมือจับแบบเท่สี่สิบห้าองศานะครับ นี่นะฮะนี่ก็จะเป็นบานเปิดตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นเตาไฟฟ้านะครับเป็นเตาไฟฟ้า นะฮะ เนี่ยช่างเราก็เดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้มุมนะครับถัดมาตรงนี้จะเป็นตู้ตู้ทรงสูงนะครับนี่ก็เก็บของได้เยอะเลยนะครับ เหมาะกับบ้านที่มีของของเยอะนะครับนี่นะฮะ ส่วนวัสดุที่ใช้เราใช้ใช้เป็นไม้ เอช เอ็ม อาร์ อย่างดีนะครับเป็นไม้กันชื้นนะครับ นี่นะฮะตู้มุมนะครับ สามารถเก็บของได้เยอะมากเลยนะครับ ถัดมานะครับตรงนี้ก็จะเป็น เป็นตู้บานลับหน่อยนะครับนี่ฮะ สามารถเปิดได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันเหมือนกันนะครับเอาไว้เก็บของนะครับซึ่งเป็นของแห้งนะครับแล้วก็เป็นของอเนกประสงค์ได้หมดนะฮะ เวลาเปิดก็เปิดด้านบนนะครับเพราะว่าเราทำทำมือจับซ่อนไว้ด้านบน นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันนะครับตรงนี้ถ้ามองดูภายนอกเราก็จะเหมือนกับเป็นบานนะครับแต่จริงๆแล้วก็ ก็เป็นเป็นประตูนะครับนี่นะ แล้วก็เปิดมาแล้วก็เป็นเป็นฟังก์ชันที่ที่ใช้ได้อีกฝั่งหนึ่งเช่นกันนะครับอันนี้ก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ อันนี้จะซ่อนมุมไว้เพราะว่าตรงนี้เป็นมุมเสานะเราต้องการเก็บเสาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ ก็ชุดนี้เป็นชุดที่ใหญ่นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์กลางนะครับเอาไว้สำหรับเสิร์ฟอาหารหรือว่ามีแขกอะไรมานั่งนะครับแถวๆนี้นะครับก็เรียกได้ว่ายาวพอสมควรนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นลิ้นชักนะครับก็เหมือนเหมือนกันนะครับนี่นะฮะ เป็นระบบ soft close เช่นกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นลิ้นชักอย่างเดียวเลยนะครับก็เก็บของได้จุใจนะครับขนาดความลึกก็ สิบหกนิ้วนะครับ นี่นะฮะ ครับถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ใน เพจนะครับหรือว่าเบอร์โทรตามนี้นะครับตามที่อยู่ข้างๆนี้นะครับผมครับยังไงก็วันนี้ครับฝากไว้ด้วยนะครับบริษัท AYARA นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ